ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย หลักของการทำงาน ที่ผู้ใหญ่พยายามแนะนำเสมอ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน เป็นคนตรงต่อเวลา รักษาหน้าที่ทำดีเสมอเสมอ ท่านสมหวัง โตรักตระกูล กรรมการผู้อำนวยการฝ่ายบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีอยุธยา ถูกหล่อหลอมอย่างนี้ แล้วก็หล่อหลอมจากรุ่นต่อรุ่น ขยันนะ ทำงานต้องขยัน สำคัญที่สุดต้องซื่อสัตย์ แล้วอยู่กับเงิน อยู่กับการบริการประชาชน ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ประหยัด เราไม่ใช่คนร่ำคนรวยต้องประหยัด เขาหาเงินด้วยความยากประหยัด เขาก็มาฝากธนาต้องประหยัด อดทน ผู้ลูกค้าจะว่าจะตำหนิจะว่าต้องอดทน เป็นคนตรงต่อเวลา ถึงเวลาต้องมาทำหน้าที่เลย อยู่กับที่เลย เป็นคนตรงต่อเวลารักษาหน้าที่ ทำดีตลอดชีวิต มันจะเป็นนิมิตหมายของความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้น ธนาคารกรุงศรีอยุธยาฝ่ายบัตรเครดิต จึงประกอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวทั้งนั้นเลย จำนวนหลายร้อยคน มีอุดมคติในการทำงานขยัน มีอัตลักษณ์ ดังต่อไปนี้ หนึ่งสะอาด สะอาดนอกสะอาดใน สะอาดนอกก็หมายถึงว่าโอ้โห สถานที่ทำงานสะอาด เรียบร้อย ของเก็บไว้ในตู้หมด บนโต๊ะไม่มีอะไร ทำงานถึงมี เสร็จเรียบร้อยคอมพิวเตอร์เก็บไว้หมดไม่มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ ของวางไว้เป็นระเบียบเลย อยู่ในตู้เป็นระเบียบ ดูเรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นไปตามจังหวัด เป็นไปตามอำเภอ เป็นไปตามเขต เรียงตามระเบียบเป็นที่สุด ตามพยัญชนะอักษร โอ้ดูแล้วดูง่าย เป็นระเบียบเรียบร้อย สุภาพ พนักงานทุกคนเจ้าหน้าที่ต้องสุภาพ ฝึกฝนมาแล้ว ในการต้อนรับต้องสุภาพ มีอัตลักษณ์ของความเป็นคนที่มีความสุภาพ อดทน ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเป็นคนตรงต่อเวลารักษาหน้าที่ทำดีตลอดชีวิตสำคัญอีกประการหนึ่งคือสุภาพและ มีใจมั่นคง มีสมาธิเสมอใจมั่นคง สวดมนต์ก็สวดได้ และมีอัตลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าให้ความร่วมมือ ความสมัครสมานสามัคคี เป็นที่น่าชื่นชมและชื่นใจกับ กรรมการผู้อำนวยการฝ่ายบัตรเครดิต ของธนาคารกรุงศรีอยุธยาคุณสมหวังโตรักตระกูล บุคคลที่สามารถบริหารจัดการดำเนินการทุกอย่าง ให้เรียบร้อยอยู่ที่การบริหารอยู่ที่การจัดการ ไม่ว่าจะเป็น พนักงาน ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถพนักงานขับรถไม่ว่าจะเป็นรถสามารถไปจอดเป็นที่เป็นแนวสามารถทำให้ หน้าธนาคารสะอาดเรียบร้อย และสามารถ สแกนทุกคน สแกนดวงตาทุกคนก่อนไปทำงานและลงกับจากที่ทำงานรู้เวลารู้กำหนดดังกล่าวแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ มาจากการบริหารจัดการอย่างเดียวเท่านั้น ขออนุโมทนาสาธุการกับกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีอยุธยา คุณสมหวังโตรักตระกูลซึ่งในวันนี้ตั้งใจร่วมเป็นเจ้าภาพกับโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิดของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์และเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เอหิจิตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ เงินข้าวของมากับคนขอพนักงาน บัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีอยุธยา เป็นบุคคลที่ยิ้มย้อยิ้มแย้ม ยกย่องยินยอมและเยือกเย็น จะนำมาซึ่งผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่นั่นก็คือการบริการลูกค้าให้สมความปรารถนาดังคิดทิวิปิปัตตภะเงินทองไหลมานะชาลีติ